ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้เป็น เป็นวันดีของทีม สงขลาเข้มแข็ง ภายใต้ ผมบอกว่า คนท้องถิ่น ต้องรักประชาชน ไม่ซื้อเสียง โดยเด็ดขาด วันนี้เป็นวันดีในการเปิดศูนย์ประสานงานทีมสงขลาเข้มแข็ง ภายใต้ ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.และสมาชิก อบจ.นั้นสิ่งที่เราได้ดำเนินการวันนี้คือการเปิดศูนย์ประสานงานมีสิ่งอะไรที่พี่น้องประชาชน อยากจะให้ผมหรือ ทีมสงขลาเข้มแข็งได้ ทำสิ่งใดที่เกิดประโยชน์ต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้ศูนย์แห่งนี้ เพื่อที่จะรับเรื่องราวต่างๆ วันนี้ ทีมสงขลาเข้มแข็ง เรารวมพลังกันรวมพลังคนสงขลาเพื่อสร้างสุขให้กับคนสงขลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้เพื่อที่จะ บอกกับพี่น้องประชาชนว่า พวกเราขออาสาเข้ามาทำหน้าที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งปราศจากสิ่งต่างๆและก็ บอกว่า เรามีความโปร่งใสไม่ซื้อเสียง นั้นเป็นการเมืองที่วันนี้อยู่ที่พี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับ ว่า พี่น้องจะมอบหน้าที่ให้กับใคร ผม นายกแบน เขาบอกว่ามีประสบการณ์ งานทางด้านท้องถิ่นมา ยี่สิบสามปีกว่า เพราะฉะนั้น ผมบอกได้ทันทีว่า ถ้ามีโอกาสจากพี่น้องประชาชนนั้น คิดว่า วันนี้เข้าไปถึงเนี่ย รู้ในบริบทของท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนนโยบาย การขับเคลื่อน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ภายใต้ สโลแกนบอกว่าเราไม่ซื้อเสียง นี่คือสิ่งยืนยันจากตัวกับผมเองและสมาชิกอบจ.นะครับ เพราะฉะนั้นอยากที่จะนำเรียนฝากผ่านสื่อมวลชนว่า ให้พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาได้มีความเชื่อมั่น ว่าทีมสงขลาเข้มแข็ง จะนำพา เรือลำนี้ ไปสู่เป้าหมายและเป็นประโยชน์อันสูงสุดให้กับพี่น้องประชาชน ให้จงได้ถ้ามีโอกาสนะครับ
มีนโยบายอะไรเด่น
ไปซึ่งเห็นว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนโยบายที่สองเนี่ยนะครับผมบอกว่าวันนี้ ถนน ทุกสาย ต้องสว่างมีความปลอดภัย ในส่วนที่สามเนี่ยนะครับสงขลาศูนย์กลางการค้าการลงทุนหนุนเศรษฐกิจนะครับ รากฐานชูอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนโยบายที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายที่ผมบอกว่าเราจะสร้างสุขอย่างไรสงขลาเที่ยวสนุกสุขทั้งปีนะครับในนโยบายที่ห้าอบจสงขลาล้อมรักนั่นก็คือคนสงขลายิ้มได้หนึ่งปีตรวจฟรีสิบสี่โรคนโยบายที่เจ็ดเนี่ยหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศก็ในนโยบายที่แปด วันนี้ สงขลาเมืองกีฬา ในนโยบายที่เก้านะครับการ เปลี่ยนขยะเป็น ไฟฟ้า ขอสรุปเลยนะครับนโยบายที่สิบนะครับเมืองแห่งความเท่าเทียม หนุนความหลากหลายทางเพศ วันนี้ กรุงเทพมหานครเอ่อ ก็ลุมมันเลยครับ นครโมเดล ผมเองกับไอ้น้องน้ำบอกว่าวันนี้เราต้องมาเชื่อมโยงกัน ช่วยคนภาคใต้ จะต้องไม่อยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ไม่ได้มายึดผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่ผมจะทำคือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มกันวันนี้ยุบ เป็นหนึ่งเดียว ยุบเป็นหนึ่งเดียวและก็ได้ขอคำแนะนำจากพี่ไพเจนมากสุวรรณเมื่อเช้านี้ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายของพี่ไพเจน นโยบายที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว ผมขอเข้าไปสานต่อแต่ในสิบนโยบายของผมที่จะขับเคลื่อนวันนี้ ผมเชื่อว่าการผสมผสานสิ่งเหล่านี้ก็คือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนผมยังต้องคิดอีกหลายเรื่องเพราะฉะนั้นการรวมทีมวันนี้เราได้พูดคุยกันนะครับ จะถามว่าลุมไหมต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนด้วยจะต้องออกมาลุมกันถ้าไม่อย่างนั้นไม่สำเร็จนะครับ
แล้วตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนให้เชื่อมั่นเถอะครับว่าวันนี้ ถึงแม้ว่าผมจะรวมทีม ในช่วงประมาณสิบวันแต่ผมก็ทำสำเร็จนะครับ เพราะอะไร เพราะใจทุกดวงวันนี้มารวมอยู่ในที่เดียวกันว่าเราจะขับเคลื่อนสงขลาไปสู่ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนให้จงได้นะครับ
ความมั่นใจนะฮะ
ผมฟังจากเสียงพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ แล้วฟังมาแล้วจริงๆด้วย วันนี้ผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่านายกแบน มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนในครั้งนี้นะครับเชื่อมั่นนะครับว่าผม มีประสบการณ์ผมทำได้ในเรื่องของท้องถิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับถ้าว่าทีมได้เข้ามาบริหาร
ในสิบนโยบายเร่งด่วนที่ผมได้ แถลงไปแล้วนะครับก็จะหยิบเอานโยบายเหล่านี้ขึ้นมาทำนะครับ